แล้วกูกดตายยากคมๆมาดิมาดิมาดิ มาดิ กูล่อเลยอะ แล้วกูกดตายยากคมๆมาดิแล้วกูกดตายยากคมๆจ่ายเอ้ยอ้าวแล้วตีไม่โดนเฉยอะไอหมอนี่มันตีไม่โดน แล้วกูกดตายยากไปคมๆมาแล้วกูกดตายยากไปคมๆแล้วกูกดตายยากไปไหมแล้วกูกดตายยากเลยไหมทุกคน แล้วกูกดตายยากคมๆแล้วกูกดตายยากคมๆมา คือถ้าเราอ่ะโอ้โหคอร์ดไม่ใช่คอร์ดินว่าเพื่อนเรานี่ว่า แล้วกูล่อเลยฮะแล้วกูล่อเลยฮะ โอ้ยอุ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 ้ยมาเลยดีกว่าไม่เคยกลัว โอ้โหโอ้โหยังไงฮะยังไงฮะชี้หน้าไปก่อนหนึ่งที is is s is a มาเลยมาเลยมาเลย เอามาเลยเพื่อนมาเลยเดี๋ยวเราจุกเองนะเดี๋ยวเราจุกเอง เดี๋ยวเราจุกเองโอ้โห yes k yes k โอ้แล้วโดนฟาดก่อนเลยหนึ่งทีเรียบร้อยฮะผมแล้วกูเรียบร้อยเลยฮะ เอามาดิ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  ไม่มาฮะไม่มาชี้หน้าไปก่อน แล้วกูกดตายยากคมๆแล้วกูกดตายยากคมๆมาดิมาดิมาดิ มาดิ กูล่อเลยอะ แล้วกูกดตายยากคมๆมาดิแล้วกูกดตายยากคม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 เลยทีเดียว
Okay.
คมเลยทีเดียว
ขอให้รอดนะครับ
คมคม <laughs> น้องอย่าพูดอย่างนี้กับพี่สิโอ้โหแล้วตรงนี้มัน แมปแคบ แล้วตรงนี้มันแมปแคบจัดตรงนี้มันแมปแคบจัด
มาแบบดิจิตอลหิ
แล้วหลงไอหมอนี่มันหลงไงฮะหลงไฟแล้วกู โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นจังไดบักหำเป็นจังได โอ้โห <laughs> โคตรปวดนะฮะ มาโอ้อะดรีนาลีนไม่มีอะดรีนาลีนไม่มี แล้วก็ไม่มีแสงไฟสายด้วยไอ้นี่มันเอ้ยโอ้โหสวย และกูดึงเลย
นี่บ้าหรือเปล่า
ไม่สนใจแล้วกูดึงเลย สวยโอ้โหสวยจัดผมมีแทงหลังครับทุกคน ผมมีแทงหลังอะเมื่อกี้ แทงหลังจริงด้วยอะไม่ปลอมอะ แล้วมันบิงมาแบบคมๆแล้วมันบิงมาแบบคมๆมันบิงมาแบบคมๆแล้วมันบิงมาแบบคมๆแล้วมันบิงมาแบบคมๆแล้วก็ออกเลย <laughs> โอ้ยนี่มันก็ใจเดียวนี่มันก็รักเดียวเป็น โอ้โหสองขี้หู บันไลแล้วฮะบันไลแล้วฮะ แล้วกูดึงเลย แล้วกูดึงเลยเพื่อนเดวิดคิงบังให้กูสวยสวย <laughs> โอ้โหแล้วตาบอดรัวๆฮะแล้วตาบอดรัวๆฮะแล้วตาบอดรัวๆฮะ <laughs> แล้วตาบอดรัวๆฮะโอ้โหบอกเลย เอาอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวรถอะไรวะเนี่ย รถดำรถดำโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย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  แล้วกูเดินวนแล้วกูวิ่งวนแล้วกูวิ่งวนจังหวะนี้ มาดิฮะมาดิฮะเอ้าเฮ้ย เฮ้ยปุ่มชิปผมเป็นไรอะทุกคน
โถ่ไอ้สำรวย
ปุ่มชิปผมเป็นไรเมื่อกี้คือแบบมันค้างไปเลยอะ ปุ่มชิปผมพังอะไรงี้พังอะไรงี้โอเคเดี๋ยววนรอบนี้ได้นะวนรอบนี้ได้ ยังไงฮะโอ้ยหลอกไฟเป็นเว้ยหมอนี่มันหลอกไฟเก่ง หมอนี่มันหลอกไฟเป็นฮะ มาอ้วกแดงเป้าอ้วกแดงเป้าถ้าไม่ใช่อ้วกแดงอย่ามาอย่ามา
ต้องซื้อใหม่แล้วแหละมันใช้บ่อย
เมาส์ก็พังคีย์บอร์ดก็พังน่าจะเป็นเพราะว่าผมหัวร้อนแล้วทุบคีย์บอร์ดนะครับ โอ้ยไอหมอนี่มันเดินไวว่ะไอทุกคนหมอนี่มันเดินไว มาแล้วมันมาจริงแล้วมันมาจริงแล้ววนอยู่แล้ววนอยู่ยังจุกได้วนอยู่ยังจุกได้ดูนะฮะดูนะ มันไม่ตื่นเต้นหรอทุกคนล้างนี่ไหมเราล้างนี่ไหมเรามีตายยากนะ เรามีตายยากนะแล้วกูจ่าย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 ไงฮะแล้วกูจ่ายเอ้ยอ้าวแล้วตีไม่โดนเฉยอ่ะไอหมอนี่มันตีไม่โดน แล้วกูกดตายยากไปคมคมฮะแล้วกูกดตายยากไปคมคม ตายยากไปคมคมเลยฮะ โอ้คมเกินฮะทุกคน โอ้โห ตัวอะไรวะทำไมโดนทีเดียวตายอ่ะ Ghostface Ghostface เดอร์ทูสู Ghostface เดอร์สูเด้อมาเพื่อนหิวก่อนหิวก่อน เรียบร้อยและเรียบร้อย
And his name is John C.
และเรียบร้อยไงฮะและเรียบร้อย และเรียบร้อยไปหนึ่ง EA โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะ เขาเรียกว่าเรียบร้อยอีกหนึ่ง EA ฮะผมอย่า แล้วกูบังก่อนเลยแล้วกูบังให้ก่อนเลย เพื่อนโดนฮะ เรียบร้อยฮะผม และเรียบร้อยอีกรอบครับ <laughs> เฮ้ย มันจะไล่ใครเอาแล้วพับเลยพับแม่มึงเลยไอสัตว์แล้วกูพับแม่มึงเลย เอามาเพื่อนมา เออแล้วกูบังให้เลยเอาไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แล้วไม่โดน เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เออโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ กูกระตุกจัดฮะตอนนี้เอาแล้วกระตุกจัด เฮ้ยมันจะหันมาทางนี้หรือเปล่าฮะทุกคนโอ้โหไม่หันมาทุกคนสวยสวย เอา แล้วไม่หันมาทางนี้เลยฮะ นี่ไงครับผมเขาจะมาเครื่องนี้เขาจะมาตรงนี้เขาจะมาตรงนี้ เรียบร้อยแล้วกูดึงเลย แล้วกูดึงเลย ตรงนี้มีไม้ไหมมีไม้เว้ยตรงนี้มีไม้เว้ยแล้วมีแบบโอ้โหอย่างดีฮะบอกเลยว่าอย่างดีบอกเลยเอ้ยโอ้โหคนนี้เขาหลอกไฟเป็นหลอกไฟเป็น เอาเรื่องไหมล่ะมึงว่าเอ้ยโอ้โหหลอกไฟจริงฮะหลอกไฟเป็นจริงฮะคนนี้ ไม่ได้โกหกไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวเด้อสูแล้วมันยังไงแล้วมันยังไงหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอยู่หลอกต่อแล้ว moonwalk ไปหนึ่งทีฮะผมก็วนตอนนี้วนทวนเข็มวนตามเข็มไปกูก็วนได้มึงก็หลอกได้อ่ะแล้วโดนตีแล้วหนึ่งทีอ้าวหลอกอีกแล้ว อากูมาลูมาเลยอ้าวเฮ้ยทุกคนไม่ทัน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ติดสถานะไม่รู้ตัวฮะติดสถานะไม่รู้ตัว มาเอาไม่เอาเราจริงฮะมันไม่เอาเราจริงว่ะไอหมอนี่ หลอกไฟหรือเปล่าล่ะหลอกไฟหรือเปล่าล่ะไม่หลอกไม่หลอกเดี๋ยวเราเปลี่ยนรอบวนดีไหมเพื่อน เพราะว่ารอบนี้คือแบบมันสั้นเกินไปไงแล้วเรากูวางเลยแล้วกูวางและกูวางเลย เฮ้ยทำไมวะเมาส์กูก็หลอนอ่ะทุกคนดูดิแล้วกูกดตายยากไปไหมแล้วกูตายยากเลยไหมทุกคน แล้วกูกดตายยากคมคมแล้วกูกดตายยากคมคม มาอย่าวางไม้นะเพื่อนอย่าวางไม้นะเพื่อนอย่าวางไม้นะเพื่อนอ่ะแล้วมันเอาเลยแล้วมันเอาคนนั้นแล้วมันเอาคนนั้น แล้วเราเลือกคนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ อือฮึโอ้โหไอ้นี่มันหลอกเก่งจริงว่ะทุกคน เฮ้ยมาดิ มาเออมึงจะไปไหนวะ มึงก็เก็บไปที่บัตรลงบัตรลัดอ่ะมึงไม่มีความสามารถในการเก็บบัตรรัสเกอร์ บัตรรัสเกอร์ติ๊กไฟไปก่อน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน สวย ยัง <laughs> เฮ้ยมาเจ๊กมาเจ๊กมึงจะซ้ำหรือเปล่าล่ะ มึงจะให้เขาซ้ำหรือเปล่าล่ะไอ้หนู เดี๋ยวนะเราจะต้องไปเพื่อผู้คนสักหน่อยละ ปีปอปีปอเขาเรียกว่าบอดสนิทมิตรสหาย ตรงนี้ไม้ใช้ไปแล้วด้วยเดสู โอ้แล้วยังมันยังไงวะเนี่ยแล้วมันยังไงวะเนี่ยแล้วมันยังไงวะเนี่ยแล้วมันยังไงเฮ้ยวนไม้เล่นน่ะวนไม้เล่นน่ะไม่เอาเหรอ เฮ้ย เอ็งไปไหนไอ้สอง วนไม้เล่นกับเราหน่อยดิเออเนี่ย โอ้โหแล้วมันโดนจริงฮะไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ยไม่เล่นแล้ว แล้วกูวางไม้ไปเลยกูวางไม้แม่มเลย แล้วกูวางเลย โอ้โหกว่าจะบอด กว่าจะบอดกูตายห่าก่อน มันใกล้เกินนะระยะมันไม่ได้นะ แล้วกูก็ตายยากไปหนึ่งทีโอ้โหคมๆฮะทุกคน